พบกับพี่นกสำหรับคลิปนี้นะ เป็นคลิปที่เกี่ยวกับ การใช้งานบนเว็บ canva.com นะคะ ก่อนอื่นนะคะ ให้คุณสมัครเว็บ canva.com มาก่อนนะคะ พี่นกจะทิ้งลิงก์ไว้ ใต้คลิปนี้นะคะ เมื่อสมัครมาเรียบร้อยแล้วนะคะ ให้คุณล็อกอินยืนยันตัวตน เสร็จแล้วเข้าใช้งานนะ ไม่ว่าจะเป็นที่ แพลตฟอร์มที่มือถือนะ ผ่านแอปพลิเคชัน หรือหน้า เดสบอร์ดบนคอมพิวเตอร์นะคะ สามารถใช้งานได้หมดเลยนะ สำหรับคลิปนี้พี่นกจะนำเสนอเกี่ยวกับการสร้าง แบบ นามบัตรนะคะ ก่อนอื่นเราล็อกอินเข้าระบบนะคะ มาที่ หน้าของเรานะคะ การสร้างงานออกแบบนะคะทุกคน เสร็จแล้วเนี่ย เราก็ไปสร้างงานออกแบบของเราเลย ตรงนี้คุณต้องการจะสร้างอะไรนะคะ สามารถพิมพ์เข้าไปได้เลยนะ ส่วนตัวนะคะ พี่นกจะสร้างนามบัตรนะ วันนี้พี่นกจะมา สอนการสร้างนามบัตร นะ พี่นกก็พิมพ์เข้าไปว่า นามบัตร ก็จะมีเยอะมากมายนะคะ เป็นนามบัตรแบบไหนนะคะ พี่นกก็จะใส่นามบัตร ธรรมดานะคะ ที่ แปดจุดห้าคูณห้า เซนติเมตรนะคะ ก็กดเข้าไป และแล้วเราก็เข้ามาถึง หน้าแพลตฟอร์มนะคะ หรือหน้าฟีเจอร์นามบัตรต่างๆนะคะ เราก็สามารถเข้าไปดูได้เลยว่า เราจะสร้างนามบัตรสไตล์ไหนนะ ก็มีตั้งแต่ นามบัตรช่างภาพนะคะ นามบัตรโยคะนะ นามบัตรดนตรีนะ นามบัตรดีเจนะคะ นามบัตรผู้ออกแบบเว็บไซต์นะ นามบัตรคุณครู นามบัตรนักทำหนังนะคะ นามบัตรนักฟรีแลนซ์นะ ทุกคนนะ อืม นามบัตรทนายความ นามบัตรร้านทำผม นามบัตรขาวดำ นามบัตรวินเทจนะคะทุกคน นามบัตรแบบแนวน่ารัก นามบัตรพี่เลี้ยงเด็ก นามบัตรแฟชั่น โอ้ มีเยอะแยะ ฟิตเนส หมอฟัน แต่งเล็บนะ ตัดผม หมอนวดนะ นามบัตรก่อสร้างนะคะ รอยสักแต่งหน้า โอ้ มีเยอะมากมายเลยนะคะ แพลตฟอร์มเหล่านี้นะ ให้เราใช้ฟรีเลยนะคะ ไม่มีค่าใช้จ่าย นะ แต่ถ้าท่านใดอยากทำเป็นอาชีพ อยาก advance นะ ก็ลองไปสมัครที่ Canva Pro นะคะ ส่วน Canva Pro เนี่ยเขาจะก็จะมีแพลตฟอร์มหรือฟีเจอร์ที่แบบ ดูดูเก๋นะ ให้เรานำมาใช้นะ แต่เราต้องเสียรายเดือนให้กับเขานะคะทุกคน นะ ก็เดือนหนึ่งก็ประมาณ สองร้อยถึงสามร้อย นะคะ แล้วแต่แพ็กเกจเขานะ แล้วแต่แพ็กเกจที่คุณจะเลือกนะคะ นี่นามบัตรร้านเค้กนะ อ่าต่อไปนี้พี่นกจะนำเสนอเกี่ยวกับ นามบัตร รถยนต์ละกันนะเพราะว่าพี่นกเปิด เป็นรถมือสองนะคะพี่นกก็จะดูซิว่า นามบัตรรถเนี่ยเป็นหน้าตายังไงบ้างเนี่ยให้ใช้ฟรีอยู่สองอย่างนะคะนี่ ทีนี้นะคะปุ๊บเราก็กดเข้าไป นี่เลย วิธีทำนะคะเราก็เอาเมาส์มาติ๊กที่ตัว ภาษาอังกฤษหรือตัวอักษรนะคะทุกคน เสร็จแล้วเนี่ยเราสามารถแก้ไขตัวหนังสือได้หมดเลยนะ นี่ด้านบนเนี่ยอันนี้คือตัวอักษรนะคะ สีของข้อความนะ นี่ถ้าเราอยากเปลี่ยนสีนะคะเราก็เปลี่ยนสีได้นะเป็นสีแดงเห็นไหม นะ เมื่อมาถึงตรงนี้เราอยากเปลี่ยนสีเป็นสีน้ำเงินแล้วก็สามารถเปลี่ยนได้เลยนะคะเห็นไหมอ่า หรือจะไปที่ตัวเอียงนะคะเห็นไหม หรือจะเพิ่มไปที่ตัวหนานะคะ เนี่ยตรงเนี้ยตัวหนา เราสามารถเปลี่ยนได้เลยนะ ส่วนจุดนี้นะคะเป็นแบบอักษรนะคะทุกคน นี่ ก็ถ้าเราจะเลือกแบบแบบตัวอักษรแนวไหนนะก็ให้เรามาใช้ณจุดนี้นะคะเป็นตัวเลือกแบบอักษรนะคะ นี่นี่เลือกปุ๊บก็เขาก็จะเปลี่ยนให้เรานะเห็นไหม พี่นกก็จะลองเลือกตัวนี้ละกัน นี่ เห็นไหมฝั่งนี้นะคะ เรียบร้อยแล้วนะคะก็ ตรงนี้สามารถเปลี่ยนได้นะคะเป็นภาษาไทยได้นะคะทุกคน ก็พี่นกก็จะพิมพ์เลยนะคะ เป็นภาษาไทยนะคะ แล้วก็ ลบออกก่อนนะคะ โดยการใช้เมาส์แล้วก็ black space นะ ก็พิมพ์เลยนะคะ นี่นะคะก็จะประมาณนี้นะคะ ตรงนี้จะเป็นจุดที่ทำให้เราสามารถเรียง เรียงหน้าเรียงหน้าของ ตัวอักษรของเราได้นะคะแบบนี้นะ นี่ แบบนี้นะคะ แบบนี้นะพี่นกก็จะเอาแบบนี้ละกัน แล้วก็ตรงนี้ก็จะเป็น เบอร์โทรศัพท์ที่อยู่นะคะอีเมลถ้าคุณต้องการใส่คุณก็เพียงแค่คลิกเปลี่ยนนะคะง่ายๆแค่ตรงนี้นะคะ เนี่ยคลิกเปลี่ยนคลิก ลบทิ้งก็ได้หรือ จะเปลี่ยนก็ได้ใส่เว็บไซต์ก็ได้ได้หมดนะแต่พี่นกจะใส่เบอร์โทรนะคะทุกคน ก็ใส่เข้าไปเลย พี่นกสามารถเปิดเผยเบอร์โทรได้นะคะ เพราะว่าพี่นกไม่ได้ผูกเบอร์ไว้กับธนาคารอะไรใดๆทั้งสิ้น แล้วก็เบอร์นี้ไม่มี ไลน์ ไม่มี Facebook ไม่เคยล็อกอินเข้าเข้ากับอะไร เป็นเบอร์ที่สำหรับให้ลูกค้าโทรเข้า แล้วก็เบอร์ที่พี่นกโทรออกอย่างเดียวนะ แล้วก็ใส่สำหรับ มือถือ อ่าที่เป็น original นะ ไม่มีแอปไม่มีอะไรนะคะ ใส่มือถือแบบ โทรเพียวๆอะโทรแล้วก็รับสายเพียวๆ ไม่มีอ่า media หรืออะไรเพิ่มเติมนะ ก็เลยสามารถเปิดเผยได้นะคะ เพราะเราทำธุรกิจบนโลกออนไลน์นะคะ ทางที่ดีคืออย่าเปิดเผยเบอร์ที่เราผูกกับโน่นนี่นั่นไว้เยอะนะคะ มันเป็นอันตรายต่อเรานะ แต่สำหรับเบอร์นี้นะคะ เปิดเผยได้นะ เพราะว่าพี่นกไม่ได้ add กับอะไรใดๆทั้งสิ้นนะคะ ทุกคน โอเคนะ แต่สำหรับใครที่ add ไว้เยอะๆนะ ไม่ไม่แนะนำให้เปิดเผยเบอร์นะ เพราะมิจฉาชีพก็เยอะนะคะทุกคน โอเค ตรงนี้นะคะ คุณก็บอก บอกไปนะ รายละเอียดที่คุณจะ ใช้งานนะคะ ก็คือ เอกลักษณ์ของร้านนะคะ พี่นกก็ จะพิมพ์ไว้ว่า รับซื้อรถยนต์ มือสอง รับเทิร์น แลก เปลี่ยน รถ ทุก ยี่ห้อ นี่ รับซื้อ รับซื้อ เราก็จะเว้น รับซื้อ รับซื้อขาย รับซื้อ ขายรถยนต์มือสอง เพียงเท่านี้นะคะ เราก็สามารถมีนามบัตรของเราแล้วนะคะ ทุกคนนะ ถ้าเราอยาก ได้เบอร์โทรที่แบบใหญ่ขึ้นนะคะ เราก็ตรงนี้นะคะ เครื่องหมายบวกคือเพิ่ม ให้ขนาดเบอร์ของเรา โตขึ้นนะคะ ทุกคน อืม นี้นะคะอ่ะ เฉพาะในช่องนี้นะ อ่าแล้วก็ ประมาณนี้นะคะทุกคนนะ เอาเมาส์ไปติ๊กบวกนะคะ ให้อยู่ที่ประมาณนี้โอเค เพียงเท่านี้นะคะก็จะสามารถ สร้างงานคุณได้แล้วนะคะ ถ้าคุณอยากให้ข้อความของคุณนะคะ ใหญ่ขึ้นนะคะคุณก็แค่ เอาเมาส์นะเอาเมาส์ไปติ๊กที่ขอบนะคะมุมใดมุมหนึ่งเราให้ลูกศร เป็นสีแบบเป็น ลูกศร แบบนี้นะ คุณก็ได้แล้วนะอืม ส่วนรูปรถนะคะคุณต้องการเปลี่ยนนะ คุณก็สามารถเปลี่ยนได้นะคะลองไปที่ ไปดูใน รูปรถ ที่อยู่ในเว็บนะคะที่เขาให้ใช้ฟรีนะคะคุณก็นำมาเปลี่ยนตรงนี้ได้นะคะ รถเนี่ยสามารถเลื่อนมาได้แบบนี้ได้เลยนะคะทุกคนเห็นไหม หรือจะแค่นี้ก็ได้นะเนี่ย จะอยู่บนอยู่ล่างอยู่ซ้ายอยู่ขวาก็ได้นะคะทุกคน เนี่ย พี่นกก็จะเอาไว้ประมาณ เท่านี้นะคะนี่เลย เห็นไหมคะว่า นามบัตรของคุณก็จะสวยใส เก๋ไก๋นะ ถ้าคุณจะเปลี่ยนเป็นขอบ แบบพื้นหลังเป็นสีน้ำเงินคุณก็สามารถเปลี่ยนได้นะคะ เห็นไหม ส่วนด้านนี้นะคะก็จะเป็นแท็กข้อความเพิ่มเติมนะถ้าคุณอยากเปลี่ยนคุณก็เพิ่มเติมแท็กได้ที่นี่นะคะ แล้วก็กดเพิ่มเติมได้นะ เนี่ยสไตล์สีนะคะ คุณก็สามารถเปลี่ยนได้นะคะทุกคน เห็นไหม เขาจะมีเฉดสีให้มาทั้งหมดนะคะ คุณสามารถเปลี่ยนได้หมดนะคะเพียงแค่เอาเมาส์ไปติ๊กนะไปติ๊กสีที่คุณต้องการนะคะ เนี่ยไปติ๊กสีที่คุณต้องการคุณก็สามารถเปลี่ยนได้แล้วนะคะ เนี่ยเห็นไหม อ่าจะเห็นได้ว่าก็จะมีความสวยงาม มากขึ้นนะทุกคนนะ ประมาณนี้นะคะ ลองสีน้ำเงิน สีน้ำเงิน เรามาลองดูซินี่ประมาณนี้นะคะ เมื่อคุณติ๊กตรงนี้เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะสีที่จะอยู่ตรงเฉดสีพื้นหลังทั้งหมดจะอยู่ตรงนี้นะ คุณก็สามารถเลือกได้นะ สีเขียวสีแดง สีฟ้าอ่อนสีฟ้าเข้มสีน้ำเงิน สีม่วงสีม่วงอ่อนนะจะประมาณนี้นะคะอืม โอเคถ้าคุณต้องการแบ็กกลับนะคะให้คุณ ทำตรงนี้นะคะเลิกทำเนี่ยแบ็กกลับไปเรื่อยๆนะคะ จนกว่าจะเจอ แพลตฟอร์มหน้าแรกของคุณนะคะ แบบนี้นะคะ แบบนี้อ่ะ เนี่ยสีฟ้าสีน้ำเงิน โอเคเมื่อคุณเจอแพลตฟอร์มหน้าแรกของคุณนะคะคุณก็ติ๊กไปที่แม่แบบเหมือนเดิมนี่ตรงนี้คือแม่แบบ นามบัตรของคุณนะคะ นกก็จะเลือกตรงนี้ละกัน นี่ แล้วก็จะใส่เบอร์โทรให้ขยายให้มันใหญ่กว่านี้นิดนึงนะคะ โอเคหายไปเลยแบ็กกลับ ประมาณนี้นะคะ เบอร์โทรเนี่ยคุณสามารถเปลี่ยนเฉดสีได้นะคะโดยการที่ตรงนี้นะ จะใส่สีแดงก็ได้นะคะ ตรงนี้คุณจะใส่สีน้ำเงินเข้มก็ได้นะคะทุกคน คุณจะใส่สีน้ำเงินก็ได้นะคะ เห็นไหม โอเคแล้วเดี๋ยวเราก็จะ เริ่มเซฟแล้วนะคะ เพียงเท่านี้คุณก็ได้นามบัตร ของคุณแล้วนะคะทุกคน โอเค ประมาณนี้นะ เสร็จแล้วเมื่อคุณได้เป็นที่พอใจแล้วนะ ทั้งสีทั้งอะไรปรับเปลี่ยน เสร็จแล้วคุณกดเซฟตรงนี้นะคะ กดเซฟเลยเมื่อกดเซฟนะเขาก็จะถามว่า คุณจะดาวน์โหลดหรือเซฟเป็นไฟล์อะไรนะคะ ก็จะมี เจ พี จี ก็คือไฟล์ JPEG นะคะก็คือไฟล์ภาพปกตินะ คุณก็ save as ไปไปไว้ที่คอมพิวเตอร์ นะไว้เพื่อปริ้นนามบัตรของคุณออกมาผ่าน Microsoft Word นะ ถ้าเป็นแบบ พี ดี เอฟ นะคะแบบนี้คุณก็ เซฟได้นะคะแล้วแต่ว่าคุณจะเซฟแบบไหนนะคะ พี่นกก็จะเซฟเป็นไฟล์ภาพนะ เพื่อที่ว่า พี่นกจะนำไปไว้ที่หน้าเพจของพี่นกได้ด้วยนะเพราะว่าไฟล์ภาพเนี่ยสามารถนำไปใช้ได้หลายอย่างด้วยนะคะทุกคนนะ เมื่อคุณเซฟเรียบร้อยแล้วนะคะคุณก็ดาวน์โหลดเลย เสร็จแล้วขบวนการก็จะเริ่ม ดาวน์โหลด มาแล้วนะคะนี่ กระบวนการก็จะเริ่มดาวน์โหลดนะคะเขาก็จะถามคุณว่าคุณต้องการจะพิมพ์ไหมนะถ้าคุณยังไม่พิมพ์นะคุณก็ไม่พิมพ์แต่ถ้าคุณจะพิมพ์คุณก็กดพิมพ์แล้วก็ใส่ปรินเตอร์เครื่องปรินเตอร์ต่อปรินเตอร์เข้ากับคอมของคุณได้เลยนะคะทุกคน อ่าเราไปดูภาพของเรานะคะ ตอนนี้ดาวน์โหลดมาไว้ที่คอมพิวเตอร์เรียบร้อยแล้วนะคะ เราจะดูผ่าน Photo ของคอม เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ เราก็จะได้นามบัตรของเรานะคะ โอเค ถ้าคุณอยากไปปริ้นคุณก็สามารถนำเข้า Microsoft Word หรือ Microsoft Excel ของคุณได้เลยนะ เรียบร้อยแล้วนะคะ สำหรับคลิปนี้นะคะ เป็นคลิปการนำเสนอ การทำนามบัตรใช้ส่วนตัวนะคะ หรือท่านใดจะมีไอเดียทำเป็นอาชีพเสริมก็ได้นะคะ รับออกแบบนามบัตรอย่างพี่นกก็รับออกแบบนามบัตรอยู่นะคะ ก็ใช้ผ่านแพลตฟอร์ม canva.com นี่แหละนะ แล้วอีกอย่างหนึ่งนะคะ มีหลายๆแพลตฟอร์มด้วยนะคะ เดี๋ยวเราจะไปกันทีละแพลตฟอร์มเนาะ อันนี้พี่นกนำเสนอตรงนี้ก่อน เดี๋ยวครั้งต่อไปเป็นการทำโลโก้ของช่อง YouTube โลโก้ของชื่อเพจโลโก้ชื่อร้านนะคะ แล้วอย่าลืมติดตามชมนะคะ ในคลิปต่อสำหรับคลิปนี้ก็จบเพียงเท่านี้ อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ให้พี่นกด้วยนะคะ แล้วเจอกันในคลิปถัดไปค่ะ สวัสดีค่ะ